สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาให้อาหารปลากันนะครับ มีการเต้นด้วย <laughs> น้องคนเล็กนะครับ เขาจะเป็นคนสุนทรีอารมณ์ดีนะครับ เป็นเด็กฉลาดนะครับ เรียนก็เก่งนะครับ อ่ะ หว่านได้เลยครับ ตรงไหนอาหารจะให้ตรงไหนก่อน ให้ตรงไหนก่อน มันจะมืดก่อนมา ฝั่งนั้นก็มีปลานิลมีตัวใหญ่ด้วยฝั่งนั้น
เฮ้ยเจวันเมือก
มองเห็นเป็นตัวเลย
เมือก
ไปเตะได้ไหมลูก
เดี๋ยวรอแม่ก่อน
น้ำจะแห้งแล้ว จะเอาปลานิลมาปิ้งกินบ่
พ่อพ่อพ่อ
มีอะไรลูก
หลอนแล้วเองหลอนแล้ว
เออ อะไรก็ไม่รู้ของเขา หว่านเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีปลานิลนะครับ น้ำตื้นละ พอมันบ่เบิดจักเทื่อประมาณนี้แหละ มีประมาณ 10 ตัว
อบใช่ไหมคะ
ก็คางคกได้ตัวนี้
มันลงไปกินเหรอ
มันก็ลงไปกินปลา กินไส้เดือน กินน้ำ กินหยังครับ
มันกินปลานิลเหรอ
มาเบิก มาเบิก
ปลาซิว ลิ้นมันยาวเท่าไหร่ แบบ ปลานิลมันก็กินบ่ได้แล้ว มันใหญ่ โอ้ ทางนี้เขาเจ้าปั่น เอาไปปั่นเฮ็ดอันนั้นแหละเนาะ บ่มีขี้เฟืองเลยทาง เหลือฝั่งทางนี้ เมื่อเช้ามาจากฝั่งทางนี้ บอกเจ้าจอยมากินข้าวนี้เลยลูก พ่อจะต้มไก่ให้กิน กับผัดหมู แล้วลูกข้ามไป มาแล้วครับ โอ้ วันนี้ปลาของเรากินอาหารดีมากๆ เลย นี่ครับ
เราต้องเจาะบาดาล
บัวเบี้ย บัวเบี้ย
เตรียมตัวสงครามโลก เอาจริงๆ
เจาะบาดาล
เจาะไปเฮ็ดหยังบาดาล
ไปใช้น้ำเนาะ สงครามโลกมันก็ไม่มีน้ำใช้
อ่ะ แล้วถ้าบาดาลนั้นมันไม่มีบาดาล มันไม่มีน้ำ
เอาเงินไปเจาะบาดาลพึกนี่
มันก็ต้องมีสิ
พึก
ทำไมมันจะไม่มี
ไปเอาอาหารมาอีกไป
อ่ะพ่อ เอาตังค์มา
อ่ะ เรียกแม่มา
แม่
ให้เวลา 5 นาที ถ้าไม่มาพ่อไม่ให้
แม่ ไปหาพ่อ 5 นาที ไม่งั้นแม่จะอดได้
อ่ะ ได้ตังค์เท่าไหร่
โทรศัพท์ไม่มีเหรอ
นี่ครับ วันนี้เราได้ตังค์นะครับ
ตังอะไร
มาหลายบาทเลยนะครับ ตังค์จากเราเป็นหนี้นะ <laughs> หนึ่ง สอง
ครูบุญ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาไป 10 ใบก่อนนะครับ 11 12 13 14
ขอ 2,000 ขอ 2,000 ขอ 2,000
วันนี้พ่อลงตลาดก็หมดไป 2,000 หนึ่ง
ขอ 2,000 ฮะ
สี่ ห้า
ลงตลาดหมด 2,000 ขอ 2,000 ขอ 2,000 ขอ
เอาไป 15 อันนี้พ่อจะให้
2,000 ขอ
ตาแรงกับยาจอม
ขอ 2,000 ขอ 2,000
นะ
ขอ 2,000
หนูเหรอ เอา 20 บาทก็พอนะ อ่ะ
เออ
20 บาท <laughs> ลูกผมเอาแค่นี้พอ โอ้โห นะครับ ได้ตังค์ครับ ยิ้มเลยครับ โอ้โห มีไหว้เอาด้วยครับ มารยาทดีชิบหายเลย
แม่ แม่ต้องทำแบบนี้ แม่ โอ้ย เย็นเลย
เราก็เก็บไว้ใช้เหมือนเดิมนั่นแหละ
เขาหักไปประมาณ 13,000
ค่าละ 13,000
เอาประกัน
เออ ทำไมพ่อรวยจัง
16,000
บ่ เจ้าเบิ่งบ่
เขาไปเบิ่ง
เจ้าพ่ออยู่
เขาหักก็ได้
ว่าอยู่ตะกี้เงินอยู่ไหนมันก็เหลืออยู่ 4,000 น่ะนะ มันคือเหลือน้อยแท้วะ เพราะเอาเทปหัก 13,000 นึกว่า
เราประกันเราน้อยกว่า
หักหลายขนาด มาแล้วกินปุ๊บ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  ให้ยาจอมกับตาแรงลูก ก็หมดแล้ว
เดี๋ยวหนูเอาไปเอามาอาหารมาเพิ่มให้
อันนี้มันทำไมมันล้ม
มันล้มอยู่แล้ว
มันสิหักแบบ ไม่เป็นรถกุหลาบแม่ก่อน
มันจะ สิหักอีกว่ะ คนละ 2,000 บ่
ฮะ
ให้เป็นคนละ 2,000 บ่
ให้ไผ
ตายาย ตาย
ให้คนละห้องห้า ให้เราหลายเราก็เอาไปเล่นเนาะ ให้ก็ให้เท่านั้นเนาะ
ซื้อหมูได้อยู่บ้านนี่ เขาบ่อยู่เฮือนเขาเลย โอ้ มันจนตายละ ถั่วฮะ มันเป็นเครือดีๆ บ่คือบ่หดมันแท้ โย บ่หดต่อเนื่อง มันเรียบร้อยแล้วมันแห้ง หนูไม่ตักขี้หมูมาอีก ใส่ต้นนี่ ต้นอันนี้เรานี่ พยุงเรานี่ พยุงต้นประดู่กิ่งอ่อนอะไรเรา พ่อเห็นอยู่ที่โรงเรียนเก่าพ่ออยู่ที่สระบุรีอ่ะ มันเป็นปุ๋ยได้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ปุ๋ยสิ ถ่าน พอมันโตก็ตัดกิ่งก้านมันเป็นถ่านได้ เผาถ่านเป็นใช้ในบ้านได้ประโยชน์ได้ เพราะทุกวันนี้ป่าไม่มีแล้วนะครับ เราก็ต้องปลูกต้นไม้ ตัดกิ่งมันมาเผาถ่านเอง ดีกว่าไปตัดไม้ทำลายป่านะครับ กินเก่งมากเลยครับปลาเราตอนนี้ กินอาหารดีนะครับ ถ้ามันร้อนๆ มัน ช่วงที่มันหนาวๆ เนี่ยไม่ขึ้นกินเลย โดยเฉพาะปลาที่กักเก็บน้ำไว้ ไขมันไว้ในหน้าท้อง พวกปลาดุกปลาเผาะไม่กินเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาดูปลากินอาหารครับ